สวัสดีค่ะ คนไกลคือตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้นะคะเจโลนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟที่บาร์เซโลนานะคะร้านนี้ค่อนข้างดูดีพอสมควรเลย ชื่อร้าน El Fornet นะคะ แต่ว่าครัวซองร้านนี้ น่ากินมากนะคะ แล้วถูกมากด้วย จะบอกว่าร้านกาแฟที่สเปนจะไม่แพงจะค่อนข้างจะถูกมากเลยและร้านนี้เป็นร้านดังร้านหนึ่งนะคะ จ่ายตังไปทั้งหมด2ยูโร65เซนต์นะคะ กับครัวซองลูกเล็กอันนี้นะคะ กับครัวซองลูกเล็กอันนี้นะคะ ถือว่า ราคาถูกมากเลยแล้วก็ ร้านก็ ดูเป็นลูกผู้อยู่นะคะ ร้านก็เป็นลูกผู้อยู่ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วเจ๊เราก็เพิ่งมาถึงนะ เพิ่งมาถึง บาร์เซโลนาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ มาถึงก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็อยากจะมาดื่มกาแฟก่อนอยากจะ ใช้เวลากับร้านกาแฟที่เมืองนี้ให้มากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบว่า ต้องมา เจอกันกาแฟกันหน่อยนะคะ ก็จะไลฟ์มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ว่า ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ น่าสนใจเลยทีเดียว โดยเฉพาะภาพวาดนี่สวยมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาที่บาร์เซโลนานะคะ อยากจะให้มา ดื่มกาแฟร้านนี้กันถูกมากค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ ยังไงก็จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ